ครอบครัวผู้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนแล้วหนีร้องสื่อมวลชนหลังคดีไม่คืบหน้า ไม่มีใครคาดคิดว่าข้อความสุดท้ายของนายรุ่งศักดิ์ อำพันแสง ที่มีใจความเหมือนลาตายจะเป็นเหมือนลางบอกเหตุจริงเพราะสุดท้ายนายรุ่งศักดิ์ได้มาเกิดอุบัติเหตุบริเวณกลางสะพานภูมิพล1เป็นเหตุให้เสียชีวิต เมื่อเวลาประมาณ 22:30 น.วันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยจากการบอกเล่าของรถแท็กซี่ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถของนายรุ่งศักดิ์ได้พุ่งชนเข้ากับรถบรรทุกไม่ทราบขนาดและหมายเลขทะเบียน เนื่องจากไฟส่องสว่างบริเวณสะพานนั้นไม่เพียงพอซึ่งหลังเกิดเหตุรถบรรทุกได้จอดและไม่ได้ลงมาดูผู้บาดเจ็บก่อนขับรถหลบหนีไป จากการสอบถามเพื่อนของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าในวันเกิดเหตุนั้นตนและผู้เสียชีวิตได้ร่วมรับประทานอาหารก่อนจะแยกย้ายกลับโดยผู้เสียชีวิตได้กลับไปก่อนเนื่องจากเป็นห่วงลูกที่อยู่ที่บ้านพักและเมื่อตนเองขับตามไปจนมาพบกับอุบัติเหตุบริเวณกลางสะพาน และเมื่อลงไปดูเหตุการณ์จึงพบว่าเป็นเพื่อนของตน ซึ่งนับจากวันที่เกิดเหตุเป็นเวลากว่า1อาทิตย์ ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเนื่องจากกล้องวงจรปิดไม่สามารถจับหมายเลขทะเบียนของรถบรรทุกคันดังกล่าวได้เพราะเป็นช่วงกลางคืนประกอบกับไฟส่องสว่างมีไม่เพียงพอ
รับไม่ได้จริงๆครับเห็นสภาพตอนนั้นแล้ว คือรับไม่ได้เลย ทางตำรวจเขา ประมาณว่า จะให้มันจบแค่ตรงนี้ครับเพราะไม่สามารถที่จะ ไปดูกล้องวงจรปิดดูแล้วแต่มันไม่เห็นอะไรฮะ คือภาพมันเบลอกล้องมันไม่ชัดนะฮะ และเนื่องจากด้วยเนื่องเป็นเวลากลางคืนด้วย ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร มากไปกว่านี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครอบครัวของนายรุ่งศักดิ์ไม่ได้ติดใจเอาความ แต่ต้องการทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรเพราะวอนขอผู้ใช้รถใช้ถนนมีความรับผิดชอบกับการกระทำของตน มีน้ำใจลงมาดูผู้บาดเจ็บไม่ว่าจะถูกหรือผิด เพียงแค่ลงมาดูให้การช่วยเหลือเหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้ก็อาจไม่เกิดขึ้น
นึกถึงหัวอกคนอื่นมั่ง ถ้าเป็นตัวเขาแล้วเขาจะคิดยังไงใช่ไหมเขาจะคิดยังไงถ้าเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วเขาจะคิดยังไงผิดถูกก็คุยกันก็ได้ใช่ป่ะ อะไรเงี้ย ผิดไม่ผิดก็ต้องดูหน่อยเนาะถ้าจะว่าดูหน่อยเรามาคุยกันหน่อยว่างั้นเถอะว่ายังไงแบบไหน อันนี้มิดเงียบเลย
จากการติดตามความคืบหน้าคดี สถานีตำรวจนครบาลบางโพงพางเนื่องจากภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนั้น ไม่สามารถจับภาพทะเบียนรถคู่กรณีได้พร้อมกับพยานที่อยู่ในเหตุการณ์คือแท็กซี่ทั้ง3คัน ไม่ได้ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความยากลำบากซึ่งตำรวจได้เร่งติดตามกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาเบาะแสต่อไป